ฟิล์มอะไรนะครับที่ผมใช้ตั้งแต่ iPhone 12 ไม่เคยเจอดีกว่านี้นะ เอารถทับให้ดูด้วยมันจะแตกหรือเปล่า ตลอด1 ปีไปมาทั่วโลกโลกวะปีที่แล้วผมได้มาหนึ่งถ้าไม่ชอบเนี่ยยังไงผมก็เปลี่ยนยี่ห้อครับไปยุโรปมาแบบนะฮะออกกองต่างๆไปอะไรแบบไม่คิดเลยนะรอยขีดข่วนเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยอะที่ชอบที่สุดก็คือแต่รอยนิ้วมือไม่มีใน box set นี้นะครับประกอบไปด้วยลูกไฮชิลเคสราคาไฮชิลนะครับติดให้ฟรีด้วยนี่ติดที่เลนส์ที่ผมติดมาปีที่แล้วทั้งปีแต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะนี่นะครับช็อตให้ดูนี่เป็นรอยแหละแทบไม่เห็นเลยน้ำเนิ้มหยดเนี่ยมันก็ไม่ติดตอบกูได้ไหมเอาปืนอารมณ์มายิงดีกว่า ขอกลับมีคนบอกฮัลโหลกลับมาเลยนะรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยนะ ติดที่ร้านได้เลยครับ มันเป็น Corning Gorilla Glass แน่นอนครับ Super Clear Anti Fingerprint เซตนี้
แล้วมันก็ต้องอยู่คู่กันตลอดมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ก็มันอยู่สองตัว